อ้าวโถ อันนี้มันรถใหม่ชัดๆเลยนะเนี่ย รถใหม่เลยเนี่ยคันนี้ สวยๆนะครับ เหมือนรถใหม่เลยอ่ะสวัสดีครับ วันนี้นะฮะอยู่กับณัฐแทรกเตอร์นะครับ มีรถเพิ่งเก็บงานเสร็จนะครับสวยๆใครอยากได้ สี่สิบเจ็ด นะครับ รถตรงนี้ต้องบอกเลยครับว่าคูโบต้าเลิกผลิตแล้วนะครับ เพราะว่าก็ผลิตเป็น แอล ห้าสิบ มาแทนนะครับ ตัวนี้เราเช็คเก็บงานใหม่ ปรับสภาพใหม่ทั้งหมดนะครับ ยางใหม่ สี่ เส้นนะครับ ถึงจะมือสองนะครับ แต่ใหม่สำหรับคุณลูกค้าแน่นอนนะครับ เดี๋ยวพาไปชมสภาพรอบคันครับ คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ รถจดทะเบียนปี ห้าห้า นะครับ ยางใหม่ทั้ง สี่ เส้นครับ เช็คสภาพใหม่นะครับ แป๊บสายไฮดรอลิกนะครับ ใหม่เช็คคานหน้านะครับ ลูกหมากล้อหน้าใหม่ กระจังหน้าไฟหน้านะครับ ใหม่สติกเกอร์ใหม่รอบคัน แผงหลังคาเบาะนะครับมาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวนี้นะครับคิดแค่ว่าเป็นรถมือสองนะครับ ใช้งาน หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด ชั่วโมงการทำงานครับสำหรับ สี่สิบเจ็ด แรงม้าตัวนี้นะครับ เป็นรถที่หลายๆบ้านถามหาไว้เยอะนะครับ บางคนก็งบน้อยนะครับ งบไม่ถึง ห้าสิบ นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยเราได้สวยๆได้ใหม่ๆไปเลยนะครับ รถถือว่าสภาพพร้อมใช้ครับ รถผมตามคลิปตามรีวิวเลยนะครับ ตรงปกแน่นอนนะครับ มาพร้อมกับผานพรวนนะครับ หก ใบนะครับ ชุดท้ายนะครับ เก็บงานใหม่ทั้งหมดครับ โซ่ข้างสลักต่างๆนะครับ เปลี่ยนให้ใหม่ ซีลล้อเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ สีสติกเกอร์นะครับ ต่างๆ เปลี่ยนใหม่ทั้งหมด วันนี้เดี๋ยวให้พี่ซี่นะครับ ทดสอบระบบรีวิวการทำงานให้กับลูกค้า เอฟ ซี ได้ชมกัน ซื้อรถวันนี้นะครับ เราแถมท่อซิ่งให้หนึ่งใบนะครับ ท่อซิ่งให้หนึ่งใบ จัดส่งฟรี สามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ ราคาของคันนี้ราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เล่มทะเบียนเอกสารชุดโอนครบนะครับ สำหรับเจ้า แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด นะครับ เป็นรถขนาดเครื่องยนต์ สี่ สูบนะครับ สองเพลา โฟร์วิว ขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ระบบเป็น แปด เกียร์เดินหน้านะครับ แปด เกียร์ถอย เป็นเกียร์ shuttle นะครับ อ่า แรงๆดีเลยครับ ควันไม่มีไหลครับ วันนี้ผมมาทดสอบหน้างานจริงนะครับ ลองดันลองไถให้กับลูกค้าได้ชมกัน รถของเรานะครับ การันตีนะครับ ตรงปกพร้อมใช้งานนะครับ พอไปส่งถึงบ้านลูกค้าครับ ไม่ตรงปกไม่ตามรีวิวนะครับ ลูกค้าที่สั่งจองออนไลน์นะครับ ถ้าไม่ตรงปกไม่ตามรีวิวนะครับ รถเครื่องมีหลวมมีไอน้ำมีดันนะครับ ผมยินดีคืนเงินมัดจำเต็มจำนวนนะครับ เงื่อนไขจัดส่งไม่เกิน สามร้อย กิโลเมตรแรกนะครับ มัดจำนะครับ มัดจำอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ เราขายเป็นเงินสดแล้วก็ออกผ่านธกสนะครับ ส่วนโซนทางใต้นะครับ เรามีเงื่อนไขก็คือมัดจำ สองหมื่น บาทนะครับ หรือ เอฟ ซี ทางฝั่งสปป.ลาวอยากได้รถไว้ใช้ก็มีมัดจำที่ สามหมื่น บาทนะครับ ก็ราคาไล่ไปตามขั้นตามสเต็ปนะครับ ส่วนถ้าส่งออกลาวนะครับ คันนี้ก็จะมีค่าบวกดำเนินการภาษีเพิ่มคันละ เก้าหมื่น บาทนะครับ จัดส่งให้ทุกแขวงทุกเขตนะครับ เหมือนเดิมนะครับ หรือเพื่อนๆทางโซนภาคเหนือภาคกลางภาคใต้นะครับ อยากได้รถคันนี้ไว้ใช้สวยๆนะครับ ติดตามณัฐแทรกเตอร์อยู่นะครับ ผมบอกเลยว่าไม่ควรพลาดนะครับ เพิ่งเก็บงานเสร็จนะครับ ช่วงนี้นะครับ บอกเลยว่านาทีทองนะครับ ใครที่หารถไว้ใช้งานนะครับ เขาหน้าปลาแล้วครับ อยากได้รถไว้ใช้นะครับ ช่วงนี้ก็หารถสวยๆก็จะยากอยู่นะครับ อ่าพร้อมใช้ทุกระบบเลยนะครับ ไมล์ชั่วโมงขึ้นเครื่องแน่นนะครับอ่า ลูกมงลูกหมากนะครับคอนคัทเช็คให้เรียบร้อยนะครับแต้ม คิว ซี mark ไว้ทุกจุดเลยนะครับ อ่า น้ำไม่ดันนะครับเร่งเครื่องหน่อยครับ เร่งเครื่องแน่ อ่าโอเค อ่าดูเครื่องยนต์ครับ นี่ครับให้ดูกันชัดเจนเลยครับ นี่ครับ ไม่หลวมไม่ไอน้ำไม่ดันนะครับสนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีหรือโทรที่ศูนย์ เก้า หนึ่งครับแปด หก หนึ่ง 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 เก้า หนึ่งนะครับขอบคุณครับ